ต้องเดี๋ยวนะ
ถูกใจแป้งเลยไหมคะ
ถูกใจค่ะครู
เครื่อง เคยใช้เครื่องนวดหมีมาก่อนหรือยังคะ
ไม่เคยเนี่ยครูแนะนำให้ซื้อแล้วก็ซื้อเลย
อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ
ครั้งแรกเลยที่ทำขนมด้วย
ทำครั้งแรกในการเรียนทำขนมปังแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตในการทำขนมปังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นอกจากแซนด์วิชนะคะ
<laughs> อันนั้นไม่นับรวมสิคะอันนั้นเราซื้อสำเร็จมาแต่หมายถึงว่าทำเองตั้งแต่แรก
แซนด์วิชปัง เซเว่น ทำเองไม่มีเลย
อันนี้คือครั้งแรกจริงๆเขาเรียกว่า เคส virgin <laughs> ใหม่สุดเลย แต่แป้งสวยมากแป้งสวย จริงๆแล้วมันก็นวดไม่ยากเลยเนาะพอรู้เทคนิคอะ
ค่ะ มันใช้เวลาเยอะเนาะ
ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเครื่องเขามันกำลังน้อยตัวนิดเดียว
แป้งพอทำแล้วต้องทำไม่หมดทีเดียวเลยเก็บไม่ได้ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วก็เก็บได้แต่ว่าแป้งมันนิดเดียวเองนะคะแป้งแค่กิโลกว่าอ๋อสมมติว่า
ไม่สมมุติว่า บางวันค่ะ
ทำไม่ทันสมมุติว่ามีธุระอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไปได้ครึ่งทางสามารถเก็บได้ค่ะเราก็กะเอาไว้เลยนะคะพอนวดเสร็จก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซทันทีกดแบนๆนะคะกดให้แป้งมันแบนๆอย่าให้แป้งกลมถ้าแป้งกลมความเย็นมันเข้าไม่ถึง กดให้เป็นถุงแบนๆๆหน่อยแล้วก็รีบโยนเข้าช่องฟรีซไปเลยให้เขาฟรีซไปให้ยีสต์เขาหลับ
อืม อืม แล้วเวลาจะใช้ต่อ
เวลาจะใช้ก็เอาออกมาสมมุติว่าตื่นเช้า
ค่ะไปความเย็นก่อน
สมมุติว่าตื่นเช้ามาเราจะทำขนมปังเราก็เอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็วางบนโต๊ะพอแป้งมันหายเป็นน้ำแข็งพอนุ่มเริ่มจับได้เริ่มนิ่มแล้วก็เอามาคลึงๆสักนิดนึงให้มันเข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็มาขึ้นรูปได้เลยไม่ต้องรอให้มันหายเย็นนะคะเอาแค่มันนิ่มก็ขึ้นรูปได้เลยแล้วก็พักไว้
ค่ะ
พอแป้งขึ้นได้ที่ก็เอาไปอบแค่นั้นเอง
อืม
แต่ ถามว่าแบบไหนดีที่สุด แบบที่ไม่ผ่านการแช่ฟรีซดีที่สุด เพราะว่าแป้งเนี่ยเวลาที่เราไปแช่ฟรีซเนี่ยมันจะเสียความชื้นนะคะตู้เย็นมันก็
มันจะสดกว่า ค่ะ
ดูดความชื้นออกไปนะคะขนาดเนื้อสัตว์ยังโดนดึงออกไปเลย แต่หม้อหมีน้อยเนี่ยเขาก็ทำงานทำเงินกันมาได้เยอะแล้วนะคะ อย่าดูถูกหมีน้อยนะ แต่อย่าไปใช้งานเขาโหดแค่นั้นแหละ เขาจะได้ไม่ตายเร็ว
ก็อย่างดีวันละครั้ง
<laughs> เดี๋ยวคิดว่าพอแล้วล่ะค่ะ ลองปิดเครื่องนะคะ ลองปิดเครื่อง แล้วก็ลองขึงแป้งให้ดูซิ
ไม่ยอมให้ปิด
ตรงขวามือ ตรงขวามือ ปุ่มสตาร์ทอะเปิดปิดนะคะ
ที่เดิมเหรอคะ
พอ
อ๋อสต็อป
ทีนี้ลองเอาแป้งมาขึงให้ดูหน่อย
ขอนิดหน่อย
จะดูกันนะคะว่าคนทำขนมปังวันแรกที่เรียนทำวันแรกในชีวิต ครั้งแรกในการใช้เครื่องหมี ครั้งแรกในการเรียนจะเป็นยังไง
นุ่มมากน้องปอนมาจับดูเร็วมาจับดูน้องปอนได้ยินสอง
<laughs> ตื่นเต้น
มาจับดูลูกจับดู
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
จับดูได้ ดูดิดูดิกูไม่ขาดเลย
<laughs> เอาลงมาข้างล่างค่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ครูไม่เห็นมันลอยขึ้นไปบน หันมาทางซ้ายมืออีกหน่อย ซ้ายมือของนักเรียน โห แป้งสวยมากเลย ขึงแบบ ได้เป็นหน้าต่างใหญ่โตมาก สุดเลย ได้ฟิล์มขั้นสุดเลยนะคะเนี่ย ตื่นเต้น ครั้งแรกก็ปังเลยเห็นไหม
เต้นตื่นเต้น
ครั้งแรกก็ได้ฟิล์มสุดปังเลย สวยมาก บอกแล้วว่า ถ้าเรียนน่ะ เหมือนขึ้นทางด่วน
ไม่ผิดหวังเลย
<laughs> เหมือนขึ้นทางด่วนเลยไหม
กลัวจะไม่เป็นแบบนี้แหละ ที่กลัวจะไม่เป็นแบบนี้
แล้วได้เหมือนที่ครูสอนเลยไหมคะ
ไม่ได้ตั้งใจเลย
ในวิดีโอเหมือนเป๊ะเลยไหม แป้งอะ
ใช่เหมือนเลยกลัวจะทำไม่เป็นด้วยตอนแรก
พอเป็นแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าฟิล์มเขาก็สวยนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งก็เนียนมาก
ยืดไม่เป็นยืดไม่เป็น
อันนี้เดี๋ยวถ้าเป็นคนที่ขึงเป็นยืดเป็นบอกเลยว่าจะยืดได้สวยมาก ค่อยๆตะล่อมตะล่อมจะยืดได้เยอะ
ขอใช้นิ้วตบใช้นิ้วตบ
เดี๋ยวต้องฝึกยืดฟิล์มนะคะ
ใช่ไหมคะ
ฝึกขึงฟิล์มอีก ฟิล์มสวยขั้นสุดเลยอันเนี้ย ทีนี้ครูแนะนำว่าพอได้ฟิล์มแบบนี้แล้ว
ค่ะ
หยุดนวดทันที อย่าฝืน อย่าฝืนแบบ ฉันจะเอาบางให้ทะลุมิติ ฉันอยากได้แบบคนอื่น
ค่ะ
อันนี้คือห้ามเด็ดขาดนะคะ เอาตามความสามารถของเราที่เราเพิ่งจะเริ่มทำครั้งแรกในชีวิตได้ฟิล์มขนาดนี้คือคุณเก่งแล้วนะคะ <laughs> คุณเก่งจริงๆ หยิบแป้งขึ้นมาจับขนม ทำแป้งขนมปังครั้งแรกในชีวิต ได้ขนาดนี้บอกเลยว่าไปได้ไกลค่ะ อนาคต
เคลียร์พื้นที่
ไกล <laughs> เดี๋ยวเอาแป้งออกเลยจ้า แล้วเดี๋ยวมาขึ้นรูปกัน
วางบนนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
จ้า หลายคนที่บอกว่ามีปัญหานวดเครื่องหมีไม่ได้ฟิล์มทำไมมันพังอะไรอย่างนี้นวดเป็น2ชั่วโมงบางคนนวดชั่วโมงกว่ายังไม่ได้เลย คือบอกตรงๆเลยว่าสูตรก็มีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็เทคนิคการนวดด้วย ถอดหม้อออกเลยก็ได้ค่ะ หมุนหม้อออก
โอเค โอเค
แล้วก็ยกฐานมันออกไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหันหน้ากล้องไปอีกทางนึงนะคะ
เดี๋ยวหนูเลื่อนกล้องนิดนึง
เห็นฟิล์มสวยๆอย่างนี้แล้วรู้เลยว่า ความนุ่มเนี่ยมันมาแล้วนะคะ ความนุ่มของขนมปังเนี่ยมันมาแล้ว
ดีใจสุดๆที่ได้แบบนี้
<laughs>
นั่งดูคลิปของครูแต่ละตอนเฮ้ยจะทำเป็นแบบนี้ไหมนะ เครียดด้วยนะ
กดดันตัวเองซะงั้นแหละ
กดดันตัวเอง
พอเรียนแล้ว
บอกครูว่าโอ๊ยพอหม้อหมีมาตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
นี่บอกครูเลย
พอเรียนแล้วไม่มีอะไรที่ต้องตื่นเต้นหรือว่าจะต้องเครียดเลยนะคะ ไม่ต้องกดดันด้วย ง่ายๆ แล้วก็ได้ฟิล์มสวยแป้งเนียน ขูดออกมาให้หมดค่ะเสียดาย
เยอะเหมือนกันนะครูดูว่าน้อยตอนแรก
ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อยนะ ดึงตะขอมันออกไปเลยค่ะ
สีชมพูหน่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช้ไม้พายแซะแป้งในโถก้นโถออกมาให้หมดเสียดายค่ะ ได้เป็นชิ้นเลยนั้นน่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มารวบตึงนะคะ รวบตึงแล้วก็จะเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ครูทำแป้งได้ยังไงนักเรียนของครูก็ต้องทำได้เหมือนกันทุกคนนะคะ เพราะเทคนิคก็ให้สุดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่กักเลย
นอกจากช่างตวงผิดเอง
ถูกต้อง <laughs> ถ้าช่างตวงผิดอันนี้คือครูช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะครูไม่สามารถเอามือทะลุหน้าจอคอมหรือมือถือเข้าไป
ครูรู้ไหมมีความลับไม่บอกครูอยู่อย่างหนึ่ง
ช่าง อะไรจ๊ะ
ความลับที่ทำผิดพลาดเมื่อกี้
ช่างนมไม่ถึง
ครูบอกว่า เตรียมของไว้ได้เลยนะคะช่างตวงไว้ได้เลยนะคะ
จ้า
อ้าว ตอนที่ช่างตวงดันไปไอ้ไม่ใช่ตอนที่ทำอะไรนะยีสต์ผสมยีสต์ค่ะ
จ้า ค่ะ
เอาไข่ใส่เลยตอกไข่ใส่ก่อนเลย
<laughs> ไม่เป็นไร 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 แต่รอบหน้าอย่าพลาดนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวรวบแป้งเป็นก้อนให้เป็นกลมๆ รวบตึงเลยค่ะ ให้ด้านบนรวบตึงเลย เราจะเช็คความยืดหยุ่นรวบตึงนะคะ ทำเหมือนที่ครูรวบอะค่ะ หมายถึงว่ารวบดึงมาค่ะ ดึงแป้ง ดึงแป้งอะค่ะ ยกแป้งขึ้นแล้วก็รวบ รวบ รวบให้มันตึงอะค่ะ เหมือนเราห่ออะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นก้อนนะคะ
อ๋อ
พอ
ตลบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เรารวบให้มันตึงลงมารวบ รวบ รวบ รวบให้ด้านบนมันตึง เราจะเช็คความยืดหยุ่น เพราะว่าถ้าเราเอาไปขึ้นรูปเราก็ต้องขึ้นรูปกลม
อืม
เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยถูกต้อง
ค่ะ
สังเกตไหมว่าเขาจะเนียนมาก แล้วก็ไม่ฉีก ไม่ปริ ไม่ขาด
ใช่ใช่ใช่ กลัวมันจะหลุดเมื่อกี้ เห็นมันนิ่ม
<laughs>
เห็นมันนิ่ม
ตัวแป้งที่นวดได้ดีนะคะ เขาจะ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็ไม่ติดมือ
อืม
ถ้ารวบตึงแล้วก็เอามาให้ครูดูค่ะ
โอ้ยไม่คิดว่าจะทำได้นะเนี่ย
ใช้ได้ค่ะ ตึงและเรียบแล้ว อือฮึ คิดว่าได้แล้วค่ะ ไหนหันหน้ามาให้ครูดูหน่อย
นี่ค่ะ
เหมือนผิวเปลือกไข่เลยเนาะ เนียนกริบเลย
เนียนเนียนเลย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งเลยค่ะ เอาผ้ามาคลุมไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้ง แบ่งแป้งครึ่งหนึ่ง
ตั้งครึ่งหนึ่ง
จ้า
ช่างไหมคะ
ไม่ต้องชั่งค่ะ แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ แล้วก็ แบ่งเป็น4ส่วนตัดไปเลยเหมือนตัดเค้กอะ แบ่งเป็น4ส่วนเราจะได้ง่ายๆ เพราะว่าเอา ไปคลุมไว้จะได้ไม่แห้ง ถ้ามีพลาสติกจะดีกว่า
ใส่กล่องได้ไหมคะ
ได้เลย ยิ่งดีเลย ถ้ามีกล่องยิ่งดีเลย